กินบักแงวกินบักแงวแล้วค่ะเด้อกินบักแงวบ่ได้กินมา สามสิบสี่สิบปีแล้วค่ะบ่ได้กินมาตั้งแต่ น้อยๆพุ่นนะคะ เพิ่งได้มากินตอนนี้ตอน เฒ่าแล้วค่ะเนาะ บักแงวร้านยายจิตเนาะ ออกมาเฮ็ดงานก็เลยได้กินบักแงวพุ่นล่ะเพิ่นว่ามากินนำกันนะคะเด้อ อื้อ คัก ส้มคักเฮาสิหวานคักเฮาสิเป็นจั่งใดมากิน หน่วยน้อยๆนึงค่ะหน่วยน้อยเด้อค่ะ อืม ทั้งหวานทั้งส้ม ทั้งหวานทั้งส้มเนาะเนาะโอ้ยบักแงวบักแงว บ่ได้จ้ำหยังดอกค่ะ แต่ทางที่ดีเฮ็ดพริกเกลือจ้ำเนาะเนาะ บ่ซั้นก็เฮ็ดเป็นอันคล้ายๆน้ำปลาหวานน่ะแกะลงใส่แกะลงใส่ แต่ว่ายายใสอั่นกินเพียวๆค่ะ อ่า อืม ส้มๆๆๆ กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อสิกินนะมึงกินแล้วสิยิ้มหวานตาหวานเอ่อหรือสิจั่งใดก็มาลองเบิ่งเด้อค่ะนะ อืม บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ